เราจะเปิดรายการด้วยเรื่องตำรวจแฉตำรวจ
ค่ะ
นายพลติดพนันรับเงินยา
อืม
ไปกันที่ Facebook ที่ชื่อพระจันทร์ลายกระต่าย
วี สาม
มันก็เป็น
อืม
Facebook ของคนในตำรวจของคนในวงการตำรวจ
แฉกัน
นั่นเอง
อืม
เขาแฉอย่างไรครับเชิญ
ข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความแล้วก็โดนใจหลายคนก็เกาะติดนะ ติดตามการแถลงข่าวใหญ่ นายพลคนดัง ติดพนันออนไลน์อย่างหนัก รับเงินยาเสพติดโดยกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ผ่านบัญชีผี มีภาพชัดเจนคาตู้ เอ ที เอ็ม
เรื่องของเรื่องทุกตู้ เอ ที เอ็ม มันจะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพของคนที่มาทำอะไรต่อมีอะไรที่หน้าตู้ใช่ไหมครับ
กล้อง มันไปกดเงินปุ๊บก็จะมีภาพเราขึ้นว่าคนนี้ไปกดเงินช่วงเวลานั้นมันจะรู้ว่าใครทำธุรกรรมอะไรยังไง อืม
ภาพจากกล้องจะพบว่าใครไปทำอะไรที่หน้าตู้แล้วย้อนกลับไปเช็คข้อมูลไปเช็คธุรกรรมที่เขาทำผ่านหน้าตู้ในห้วงเวลาในวันนั้นๆจะรู้เลย
ค่ะ
จบ
จบข่าวชัดเจน
ในเวลาต่อมาพระจันทร์ลายกระต่ายโพสต์เพิ่มเติมว่า
ปล่อยให้ยาเสพติดไหลจากอีสานตอนบนลงสู่ภาคใต้ ท่านยังมีความเป็นตำรวจอยู่ไหมครับ แฮชแท็ก สามคนสองร้อยล้านบาทคือสมญานามของใคร มีเครื่องหมายคำถามด้วย ไม่ไม่ได้เครื่องหมายคำถามมีรูปการ์ตูนด้วยล้อเลียนด้วย